อ้อแล้วเราจะไปเล่นที่ไหนคะ
ก็เล่นที่นี่แหละ ตัวละครผู้หญิงกับตัวละครผู้ชายเลือกตัวไหนดีอะ ผู้ชายดีกว่าเนอะ
ตัวละครคำนำผู้มีบทบาทในการดำเนินเรื่องของวรรณกรรมประเภทต่าง
วรรณกรรมอีกแล้วโอเคอันนี้แล้วกัน มีปิกาจูด้วย
ๆ ขอโทษนะคะ ถ้าไม่สนใจก็ไม่ต้องตอบมานะคะ
ไม่ใช่ว่าไม่สนใจ เออ <laughs> ไม่สนใจ เออ
แล้วคุณกำลังทำอะไรอยู่
กำลังดูปิกาจูอยู่ มีปิกาจูด้วย นี่ไง Welcome
สนุกนะ
ใช่สนุกยังไม่ทันเล่นเลยสนุกอะไรล่ะ เออ
เหรอ
ใช่ โอเค let's go
น้องโน้ตป่ะ อ้าว
น้องไม่ได้โง่ <laughs> อย่าว่าตัวเองอย่างนั้นดิ
โอ้เรียนภาษาไทยหรือเปล่าคะ
<laughs> ไม่จำเป็นต้องเรียนฮะไม่จำเป็นต้องเรียนเพราะเป็นคนไทยอยู่แล้ว ความสุขความเจริญเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน นี่ไง ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายแล้วค่ะ
ถ่ายเลยเนี่ยถ่ายแล้ว รู้จักเกมไม่ต้องถ่ายรูปโปเกมอนปะ มีปิกาจูด้วย
ไม่ค่ะ เคยเล่นกับเพื่อนแค่ไม่กี่ครั้ง
โอ้ยเคยเล่นกับเพื่อนด้วยอะ เดี๋ยวใครวะ
เราว่าโอเคแล้ว
อือฮึ โอเค เราต้องเอาแต้มมาด้วยใช่ไหมเนี่ย แต้มโปเกมอน
ใช่ค่ะ
เพิ่งถ่ายปิกาจูได้เนี่ย
ใช่ เราต้องเอาแต้มให้ได้
ใช่เราต้องเอาแต้มให้ได้ถูกต้องแล้ว ได้ผีเสื้อหนึ่งดาว
ไม่สบายดีไหม
สบายดีครับ
ฮ่า
ถอดหายใจเพื่อ วันนี้2,000แต้ม
แล้วปิกาจูเป็นยังไง
ปิกาจูเป็นก็ตัวสีเหลืองไงปิกาจูอ่ะ Let's go
เราว่าพิการ่าพิกาชูไม่ได้เป็นคำศัพท์แล้วอะค่ะ เพราะว่าเขาออกมาจากโปเกมอนแล้วให้มีอีกความหมายแต่เชื่อ
เออ อะใครเป็นไรอ่ะ
ไม่
ไม่ ชอบโปเกมอนตัวไหน จะถ่ายมาให้
เราชอบชาริซาร์ด
อุ้ย ฮะ ชาเลนซอร่าตัวอะไรวะ มันคือตัวอะไรวะ อุ๊ยภาพสวยมากเลย ถ่ายก่อนเลย1ตัวโปเกมอน ตัวนี้ ถ่ายก่อนอีก2ตัว อุ๊ย ถ่าย3ตัว2ตัวแล้ว
ไม่ได้ยินนะพูดด้วยเสียงดังๆหน่อย
โอ๊ยแป๊บนึงถ่ายรูปอยู่ต้องใช้สมาธิ
ตัวแรกคือ
<chuckles> ตัวแรกคือผีเสื้อที่ถ่ายไปเมื่อกี้
ไม่โอเคค่ะ
โอเคแล้วเนี่ยแหละ อุ๊ยนี่หนอน
ไม่แย่เลย
มีหนอนด้วย อันนั้นอะไรอ่ะ อุ๊ยมีโปเกมอนปลาด้วย ไอตัวปลาไทออกคิงอะไรอย่าง ถ่ายนกด้วย
ผมโง่
<chuckles> ไม่ได้โง่ เฮ้ยมีนกฮูกด้วย วิ่งวิ่งวิ่งเออ มีนกฮูกด้วยว่ะ My God สวยมาก เฮ้ยสวยดีว่ะ เกมนี้น่าสนใจนะเนี่ยถ้ามี VR น่าจะดีนะ ยังไงจะ ถึง
Oh my god, why?
ไว้ บ๊ายบายโอ้น่ารักมากโอ้โหสุดยอด สุดยอดสุดยอด
Oh my god, yes. Oh my god,
What the
yes. The movie the share of the Costa โหยสุดยอด สวัสดีภาษาไหนคะ
ภาษาไทยครับพูดภาษาไทยเหอะ จบแล้ว ด่านแรกตอนเช้ามันมีตอนกลางคืนด้วยเหรอ
ได้ครับ
นี่
เออ
ภาพนี้สวยปลา นี่2ดาว เป็นยังไงล่ะ
สามดาว
2ดาวนี่
ไม่กล้า อ้อ
อุ้ย 4,500 สวยมาก อุ้ยเนี่ยภาพนี้สวยให้เลย 4,000 5,000 3,700 โอ้โห
โหยเยอะจัง
เยอะจริง 4,500 มันก็เยอะ ได้ยินไหมฮัลโหล
ได้ยินนะคะ
โอเค อยู่เงียบไปตกใจหมด เดทตอนเช้าตอนกลางคืน
กลางคืนนอนไม่หลับหมดแรง
เออ บ๊ายบายคนดูหน่อยบ๊ายบายคนดูหน่อยเร็ว
ไปก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ที่กระดิ่งด้วยอี
เออมีอีอีด้วยสุดยอดบ๊ายบายนะ